นะพี่น้องมาเบิ่งอันประชาชนเพิ่นเลี้ยงแบ้นำกัน จักเจ้าใหญ่เลี้ยงนำกันน่ะ
ยอมกัน
มีมีจักเจ้าเลี้ยงนำกัน
สี่ห้าหกเจ็ดนะ
เจ็ดเจ้าแม่นบ่
เนี่ย
<laughs> โอ้มีแต่โตตุ้ยๆเนาะ
นี่มันเป็นตัวน้อยมัน
อืมคือบ่เฮ็ดคอกเลี้ยงเลย
มีคอ
คือแบบปลาเลาเฮาสินะล้อมรั้วปะไว้เลยนะ
มีแต่ต้องกันอันนี้นั่นแหละตลอด
เยอะแยะเนาะ <coughs> นี่เนาะคือประชาชนไทบ้านเพิ่นหลังจากเกี่ยวข้าวไร่ข้าวสวนแล้วแล้ว เขาเจ้าจะหากันมาเลี้ยงแบ้จะมากันเป็นหมู่เลยเนาะแต่ผู้เอาแก่เจ็ดคนเนาะเพิ่นมาเลี้ยงนำกันนี่ อันนี้คือจะปล่อยตามมันปลาเลาเก่าเนาะปลาเลาที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวไปแล้วแล้วมีอยู่ประมาณสี่ห้าสิบตัวเนาะแบ้นี่มีหลายอยู่ทางคนนั้นมันงัวเนาะตัวนั้นจะมีงัวแด่มีแบ้แด่เขาเขาเจ้าเอามาเลี้ยงร่วมกันเนาะอันนี้เพิ่นบ่มีคอกบ่มีคอกเลี้ยงแล้วแบบเอาไปเลี้ยงมื้อเช้ามื้อแลงคือว่าไล่ไปเลยไปเป็นฝูง เป็นแบ้แนวพันธุ์น้อยเนาะบ่มีอันแบ้แนวพันธุ์ใหญ่ตัวใด เพราะว่ามีแต่แนวตัวตัวน้อย ตัวหนึ่งนี่น้ำหนักบ่เกินสี่สิบนี่ ตัวใหญ่ตัวอ่าตัวแม่จะใหญ่กว่าตัวผู้เนาะแบ้นี่คือว่ามันมีแต่ปลาเนาะเขตนี้ นี่จะเป็นห้วยน้ำให้บางเจ้าก็เก็บเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว แต่ว่าบางเจ้าก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อสังเกตเบิ่งทางนี้เนาะบางเจ้าจะแม่นเฮ็ดแล้วแล้วหมดแล้วแต่บางเจ้ายังบ่ได้เกี่ยวเทื่องัวมีแต่ตัวตุ้ยๆใหญ่ๆเนาะเด้งัวหัดเลี้ยงอันนี้บ่แม่นมันมานหวะตัวนี้น่ะตุ้ยดีขนาดเนาะเจ้าอยู่บ้านสะเคดนี่แม่นบ่ให้สะเคดหวะหรือให้บ้านกอ
สเก็ต
สะเคดอืมตุ้ยพี่ขนาดงัวแต่ละตัวนะมีแต่ตัวตุ้ยตุ้ยใหญ่ๆหมดเลยนี่นะ